วันนี้มาทำจิตอาสาวัดป่าอรัญญาวาสีค่ะ วันนั้นเราได้ไปทำความสะอาดที่ลานวัด เก็บกวาดใบไม้แล้วก็ล้างห้องน้ำ ฟังดูอาจจะเหนื่อยนะ แต่พอได้ทำกับเพื่อนแล้วมันก็สนุกดี ทุกคนมีน้ำใจกันมาก คอยช่วยเหลือกันตลอด และพระอาจารย์ที่วัดท่านก็ใจดีมาก คอยให้คำแนะนำ แล้วก็สอนให้เรามีสติอยู่กับการทำงานที่ทำอยู่ จริงๆ แล้วการมาทำจิตอาสาในครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่การมาช่วยกันทำงานอย่างเดียว แต่เป็นเหมือนการได้มาพักผ่อนทั้งกายและใจ ได้ปลีกตัวจากความวุ่นวายในเมือง ได้มาอยู่กับธรรมชาติ ได้มาทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน และที่สำคัญที่สุดคือ ได้เห็นรอยยิ้มเพื่อนๆ และแววตาที่อิ่มเอมของทุกคน มันทำให้เรารู้ว่าการทำความดีเล็กๆ น้อยๆ ของพวกเรา มันยิ่งใหญ่และมีความสุขมากๆ เลยค่ะ มีพลังงานดีๆ เต็มไปหมดเลย